ร้อยสี่สิบ เนาะพี่น้องเนาะของถนนหมายเลข ของถนนหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็น อ่าสะพานที่มันสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าพี่น้องเอ๋ยนะขอโทษขออภัยป๊าด เห็นแล้ว โอ้ นครสวรรค์อุทัยธานีบางปะอินโกรกพระเลี้ยวขวา เออมังกรใหญ่งามหลายงามหลายป๊าโถขวามือบาวโบป๊าถนนในเมืองนครสวรรค์พี่น้องเอ๋ยเนี่ยป๊าโถป๊า สะอาดงามตาเส้นแบ่งจราจรชัดเจนนี่พี่น้องเอ๋ยนะราดยางอย่างดีต้อนรับวันตรุษจีนวะเนาะด่านสายมือจะมุ่งหน้าไป พิจิตรพิษณุโลกนั่นเอง สวยงามหลายพี่น้องเอ๋ยนะ <laughs> นี่คือไทยแลนด์นี่คือประเทศไทยบ่าวโบเองก็ถือว่าแวะจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะและจะมีห้องน้ำนะฮะมีห้องน้ำสำหรับ รถบรรทุกสำหรับนักเดินทางหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ใส่เส้นทางนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสบายดีพี่น้องครับผมด้านหลังของบ่าวโบจะเป็นเขาหน่อนะฮะ สุดยอดอีหลีประเทศไทยโอ้โห อยากจะบอกไว้เลยว่านี่คือไทยแลนด์ว้าว เบื้องจากมุมนี้พี่น้องเอ๋ยจะเป็นทุ่งนานะครับจะเป็น เขาที่บอกกันเลยว่าเหมือนเป็นเขาหินปูนเนาะพี่น้องเนาะ ปึ๊บ ซูมเข้าไปไกลๆทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะบ่าวโบเองเดินทางมาจากเนาะพี่น้องเนาะจังหวัดลำปางผ่านมาเส้นทางกำแพงเพชรนะฮะจะมุ่งหน้าเข้าไปนครสวรรค์ เห็นภาพบรรยากาศที่บอกกันเลยว่าตื่นอกตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ก็จะเป็น สถานที่ที่บอกกันเลยว่าเตรียมน่าจะเป็นเตรียมในการเพาะปลูกเขาแล้วลอยแล้วจะปลูกมันปลูกยังกันแล้วแต่เนาะพี่น้องมื้อนี้บาวโบผ่านกายมาเส้นนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศความตื่นเต้นอีกหนึ่งรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัสนะฮะ จากมุมนี้เดี๋ยวบาวโบจะย่างไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะฮะ โอ้ เอา เดี๋ยวบาวโบจะเดินทางไป อีกมุมมุมหนึ่งนะฮะจากข้างๆนะฮะจะไปฝั่งด้านหน้าเนาะพี่น้องเนาะจะ งามจะ อัศจรรย์ใจขนาดไหนเดี๋ยวติดตามบาวโบไปเลยกันแล้วกัน สุดยอดไม่เบาสุดยอดไม่ว่า <laughs> นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์นะสถานที่ไหนก็แล้วแต่ที่บาวโบไปบาวโบเองก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้ชมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็นาเคยไปก็นาเคยผ่านนะฮะบาวโบก็เคยเข้าไปตรงเขาเอ่อเขานอนแหละเนาะพี่น้องเนาะ มันเลยเส้นทางไกลมากอะ
พหลโยธิน
กะถือได้ว่า จะ ไปอีกมุมมุมหนึ่งนะท่านผู้ชมครับเป็นวิวที่อยากแนะนำเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นถนนพหลโยธินเนาะพี่น้องเนาะถนนหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะฮะ นี่ เส้นทางนี้ก็จะมี ด่านนะครับด่านด่านชั่งน้ำหนักนะครับเอา นี่เราจะเข้าไปด่านชั่งน้ำหนักนะฮะ เป็นจุดพักรถนะครับ โอ้ นี่ท่านผู้ชมครับจุดพักรถนะครับ จุดนี้บอกเลยเลยว่า จะมองเห็นวิวนี่ท่านผู้ชมครับแทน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  โอ้โห มหัศจรรย์ใจมหัศจรรย์อีหลีมุมนี่ป้าโธ่ มองเข้าไปไกลๆพี่น้องเอ้ยครับแล้วเข้าไปย่างเข้าไปย่างไกลเข้าไปย่างเข้าไปยับเข้าไปใกล้อีกนิดพี่น้องเอ้ยนะฮะ จะเห็นถึงความอัศจรรย์ใจนี่คือเขาหน่อพี่น้องนะฮะ ท่านผู้ชมครับ Unseen Thailand อีกแล้วนะฮะมหัศจรรย์ใจอีกแล้วแหละมาบุกที่ว่าจะลงไปด้านล่างให้พี่น้องเบิ้งอีกทีนึงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความตื่นเต้น ที่ตัวเองได้มาเห็นและการสัมผัสทางผู้ชมเอ๋ยนะฮะ ว้าว นี่คือจุดพักรถที่ใหญ่แล้วมองไปเห็นเขาหนอพี่น้องเอ๋ยนะ ป้าสวยงามหลายพี่น้องเอ๋ยนะ <laughs> นี่คือไทยแลนด์นี่คือประเทศไทยบ่าวโบเองก็ถือว่าแวะจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะและจะมีห้องน้ำนะฮะมีห้องน้ำสำหรับ รถบรรทุกสำหรับนักเดินทางหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ใส่เส้นทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหแดด แดดสุดยอดเดี๋ยวบ่าวโบจะลองเข้าไปด้านในพี่น้องเอ้ยนะว่าจะตื่นเต้นอัศจรรย์ใจขนาดใดลองไปเลยกันแล้วกัน อ้าวยับเข้าไปยับเข้าไป ยับเข้าไปพี่น้องเอ้ยนะฮะจะไปเบิ่งด้านในว่า จะมีอีหยังน่าตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือถนนพหลโยธินนะฮะมุ่งหน้ามาจากกำแพงเพชรนะฮะ จะมุ่งหน้าไปนครสวรรค์นะฮะบาบูก็ถือว่าได้เห็นนะครับแล้วก็เดินทาง พาพี่น้องเข้ามาใกล้ๆเข้ามาไกลๆนะเขานออีกมุมมุมหนึ่งนะครับพี่น้องครับก่อนหน้าที่บาบูเคยไปแล้วเนาะเคยผ่านมาแล้วนะฮะก็ได้ไป เก็บภาพบรรยากาศด้านในให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครั้งหนึ่งนะฮะมื้อนี้ก็ถือว่าออกมาด้านนอกในน้ำมุมที่เป็นมุมเอ่อ วิวนะฮะถ้าเป็นช่วงแดดดีๆเนาะพี่น้องเนาะแดดที่บอกว่า เย็นๆนะจะงามกว่านี้เด้ โอ้เอา จะออกไปด้านนอกก็แล้วกันท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ นอกจากสถานที่ที่พักรถในปั๊มน้ำมันแล้วก็ยังมีจุดพักรถของ กรมทางหลวงนะพี่น้องนะ ถ้าบาโบจำบ่ผิดเนาะนี่จะมีห้องน้ำจุดนั่งพักคอย ที่นี่ถนนพหลโยธินนะครับตอนนี้บาโบคือว่าจะมุ่งหน้าเข้าไปทางนครสวรรค์เก็บภาพบรรยากาศการเดินทางของตัวเองให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นอีกเทื่อนึงก็แล้วกันก็แล้วกันเอาลองไปลองไป นี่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 ไงนี่ไงนี่ไง ถนนพหลโยธิน มีฟังเขาแล้วฟังออกน้ำเด้ทางผู้ชมนะฮะ นี่ออกมาด้านนี้เราจะเจอ นี่เลย ไปพี่น้องไปนะครับ จะเบิ่งหลักกิโลเมตรเด้อพี่น้องเด้อนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหลักกิโลเมตรที่ห่างจากกรุงเทพสองร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรเนี่ยนครสวรรค์อีกสามสิบสี่กิโลเมตร บนถนนหมายเลขหนึ่งเนี่ยกมที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากมากก็ลองแวะมาเบิ่งแวะมาพักแวะมาเศร้าตัดภาพไปตอนหน้าเดี๋ยวบาวโบจะเดินทางไปนครสวรรค์เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งอีกครั้งนึงกันแล้วกันเดินทางไปนำบ่าวโบ้เลย บนถนนหมายเลขหนึ่งนะท่านผู้ชมครับนะฮะจะมุ่งหน้าเขาไปนครสวรรค์นะฮะกรุงเทพเลี้ยวขวาไปหนึ่งศูนย์เจ็ดสองถนนนะฮะ อำเภอลาดยาวนะครับพี่น้องครับตามป้ายบอกทางนะบาวบุกกับบูฮู้หรอก <laughs> ไปแม่วงนะฮะไปแม่เปิ่นนะครับพี่น้องครับอำเภอซุมตาบง นี่คือถนนของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วหลังจากที่สองมือก่อนเดินทางไปที่อำเภอเกาะคานะครับ บาวโบเองก็ถือว่าได้ไปเห็นแม่น้ำวังยามเช้าๆไอหมอกขึ้นทวนทวนขึ้นทวนทวนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สังเกตเห็นได้นะฮะเกาะกลางถนนของเมืองไทยต่างจังหวัดก็ยังมีเสาไฟให้แสงสว่าง บ่าวโบเองก็บ่ต่างหยังกับพี่น้องบ้านเฮาเนาะ ต่างจังหวัดหลายจังหวัดก็บ่เคยเห็นจุดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดได้คิดฮอดบ่าวแจ๊บ <laughs> บ่าวต้นยังไงเนี่ยมาเห็นน้ำนะฮะนี่คือการเดินทางของบ่าวโบ้เนี่ยอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัส คอนกรีตอย่างดีมีการซ่อมแซมพี่น้องเอ้ยมีการปรับปรุงนะฮะ ถนนหรือว่าหลอดไฟของหน่วยงานของเมืองไทยนี่แหละประเทศไทยเพิ่นมีทุกหน่วยงานเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่ ระดับหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยระดับตำบลระดับอำเภอนะฮะจังหวัดเนาะพี่น้องเพิ่นดูแลกันอย่างทั่วถึงเด้ นี่แหละคือการพัฒนาของประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นหูเป็นตาให้ตลอดเลยนะฮะนับตั้งแต่รัฐบาลลงมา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 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ เฮ็ดให้เห็นนะฮะเฮาก็อยากเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะแนวใดดีนะฮะพัฒนาดีก็อยากเก็บไปอ่าส้มใส่นะฮะเพื่อให้เกิดอ่าสิ่งดีต่อชุมชนของเฮาต่อไปนะเฮาเริ่มจากตัวเฮาแล้วเฮาสิเริ่มมื้อใดพี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้า ตั้งแต่โอกาสหรือว่าถ้าตั้งแต่เงินทองมา ก็สิเป็นได้บ่เป็นได้บ่เนาะพี่น้องเนาะเฮาต้องแล่นหาฝันนะฮะอย่าให้ความฝัน มาหาเฮาพี่น้องเอ๋ยนะเฮ็ดในสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้นั่นสักวันหนึ่งคงจะเป็นได้ตามความหวังที่เฮาตั้งใจ ท่านผู้ชมครับนะฮะหลังๆของวาวโบก็ถือว่าจะเป็นอ่ารถที่ว่างเนาะพี่น้องเนาะวาวโบเองก็ถือว่าแล่นฝั่งขวามาเมื่อเห็นนะฮะรถว่างหรือว่ามีรถหนาแน่นด้านหลังเฮาก็ชิดซ้ายไปนะฮะ บ่แม่นว่าบ่าวโบเองขับรถแซงขวาเด้อขับรถแซงขวาเด้อพี่น้องเนาะขับรถแซงขวาก็เป็นเรื่องที่บ่ดีเนาะบ่แนะนำอยากให้เฮ็ดนะฮะแต่ด้วยความที่ถนนว่างเนี่ยเฮาก็มีเฮาก็เบิ่งเนาะเบิ่งว่าอ่าฝั่งขวานี่ถนนว่างบ่นะหรือว่าจั่งใดก็ลองเบิ่งว่าถ้ามีรถบ่ว่างเฮาก็ชิดทางขอบด้านซ้าย เพราะว่าการขับรถก็ขึ้นอยู่ที่ว่าอ่าเฮ็ดจั่งใดนะฮะเพื่อให้หลีกเลี่ยง นะฮะอุบัติเหตุนะฮะ บ่ให้เกิดอยู่บนท้องถนนนะฮะให้มากหลายที่สุด พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์จากถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะด้านซ้ายมือจะไปพิษณุโลกนะฮะตรงเข้าไปนครสวรรค์กรุงเทพ มื้อนี้เองบ่าวโบเองก็เดินทางมาเมื่อยให้กันได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะหลายชั่วโมงแล้วกับการเดินทางมา บอกกันเลยว่าเก็บภาพบรรยากาศของการเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งให้พี่น้องได้เห็นเนาะ ยามใดยามใดก็ถ่ายแต่ถนนหนทางมาให้กันเบิ่งว่าซั่นเบื่อหน่ายเด้บ่าวโบเอ้ยเบื่อหน่ายเด้ <laughs> ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเอ๋ยถ้าสำหรับท่านใดที่ยังบ่ทันเคยเห็นนะคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบก็ฝากให้พี่น้องบ้านเฮานำแน่พี่น้องที่อยู่จังหวัดอื่นบ่ได้เคยเห็นบ่ได้เคยมานะฮะสำหรับท่านใดที่เคยเบิ่งแล้วก็ให้ข้อมูลนะฮะเพื่อเป็นแนวทางในการเรียนรู้สำหรับผู้คนที่ยังบ่ทันเคยเห็นท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะ โอ้ อ้าว จะเข้าไปนครสวรรค์มื้อนี้ ฝั่งขวามือจะตัดไป อ่า ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อนะฮะที่จะมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพนะฮะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขหนึ่งแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามสิบสองนะฮะ พูดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะไปทางแยกต่างระดับบางปะอิน ด้านบนนี้เป็นทาง อ่ายกระดับนะฮะด้านซ้ายมือจะไปทางพิษณุโลกพิจิตรเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวประเทศไทยประเทศไทยลองเบิ่งเบิ่งว่าเส้นทางที่บาวโบไปนี่จะไปเชื่อมต่อกับจุดใดของนครสวรรค์ ยามแลงๆแดดแก่ๆแดดแก่ๆนะฮะใกล้เวลาจะบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะของ อ่าการเดินทางบาวโบนะฮะปลายปลายเดือนเอ่อ มกรา นะครับเดือนหนึ่งนั่นเองเนาะพี่น้องเดือนหนึ่งหกแปดนะฮะ ส่วนตัวแล้วก็ถือว่าโอ้เรื่องเดือนปีเนี่ยบาวโบก็ บ่ค่อยเก่งพี่น้องเอ๋ยนะเพราะว่าเดือนปีของบาวโบกับไทยก็เอิ้นต่างกันเนาะพี่น้องเนาะยอมรับว่าบ่เก่งอีหลีนะฮะบ่เก่งอีหลี โอ้ถนนนี่เส้นดีเลยเลยพี่น้องเอ๋ย ดีแฮงดีแฮงสุดยอดเลยครับถนนหมายเลขหนึ่ง มุ่งหน้าเข้าไปนครสวรรค์ เห็นบ่เห็นบ่ท่านผู้ชมเอ๋ย ท่านผู้ชมทุกท่านนะสิบกิโลเมตรฮอดนครสวรรค์สองร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรกรุงเทพป๊า โถ โอ้โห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  แสงแดดส่องจับต้องลงมามองไปข้างหน้าเป็นภาพที่ย้อนแสงย้อนแสง โอ้โหโอ้โหโอ้โหจากเขานอพี่น้องเอ๋ยนะจากเขานอ เป็นจังไดเนาะเนี่ยฮะ ถามมาย่ามแรงกับย่ามฝนกันสิแตกต่างกัน ก่อนหน้านั้นที่บาวไปเคยไปแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเนี่ยเข้าไปในเขานอ และก็มื้อนี้นะฮะได้เห็นวิวนะฮะวิวตอนที่ถ้าเฮาแวะเข้าไปด้านในหรือว่าเฮาจอดพักรถเนี่ยตรงจุดพักรถเฮาสามารถเซลฟี่ถ่ายรูปกับมุมที่เห็นเขานอได้อย่างอัศจรรย์ใจเลยก็ว่าได้เลยก็ว่าได้ ตอนนี้จะเดินทางเข้าไปนะฮะ นครสวรรค์ เอ เอช หนึ่ง มันแปลว่าอย่างไรเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบโบหูด้วยเนี่ยก็ขอบอกนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะถ้าเราทำหน้าที่ตั้งนะฮะตั้งนะฮะแบบว่าความหวังก็บาโบว่าโอ้ยบ่ฮู้นะก็อยากมารีวิวบ่ฮู้ก็อยากมาถ่ายคลิปประสันนะฮะบ่ฮู้ก็อยากมานำเสนอเนาะต้องไปหาข้อมูลเบิ่งซะก่อนไปแน่ไปแนวว่าซั่นนะ <laughs> อ่ะก็ถือว่ารับชมเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันเนาะพี่น้องเอ๋ยนะบาโบบันทึกการเดินทางของตัวเองเนี่ยสำหรับตัวเองที่ได้เห็นเนี่ยสำหรับตัวเองที่ได้สัมผัสเนี่ยบาโบบ่แม่นเจ้าภาพหรือว่าบาโบบ่แม่นเจ้าของพื้นที่บ่แม่นเจ้าของประเทศถ้าเว้าอิหยังไปก็อาจจะบ่น่าเชื่อถือนะฮะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่บาโบจะขอเรียนรู้นะฮะมื้อหน้าบาโบอาจจะฮู้มื้อนี้ยังบ่ฮู้นะฮะมื้อหน้าฮู้แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเอาเดินทางไปเลยเดินทางไปเลยเดี๋ยวลุ้นนำบาโบว่าจะไปเชื่อมต่อจุดใดของจังหวัดนครสวรรค์นี่คือกิโลเมตรที่สามร้อยสี่สิบสี่ของถนนหมายเลขหนึ่งถนนพหลโยธินนั่นเองนั่นเองและสิ่งหนึ่งที่ตื่นเต้นอัศจรรย์ใจพี่น้องเอ้ยเสาไฟฟ้านะไปจังหวัดใดก็พอเลยไปจังหวัดใดก็เห็นเนี่ยหลายคักพี่น้องเอ้ยเนี่ยหลายอีหลีนะเอาซูมเข้าไปใกล้ๆก่อนนะย่านพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นน้ำบาวโบเนี่ยนครสวรรค์ถือว่าเป็นจังหวัดที่นะฮะมีคนไทยเชื้อสายจีนหลายเด้พี่น้องเอ้ยนะช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาบาโบเองก็บ่ได้เข้ามาอ่านำเสนอเรื่องราวของการฉลองวันตรุษจีนเนาะจักเพิ่นเฉลิมฉลองอยู่จุดใดอยู่หม่องใดตัวเองก็บ่ค่อยฮู้ก็บ่ค่อยอ่าได้สัมผัสท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะจักสิเอ่ยไปยามได้ <laughs> บาโบเอ้ยว่าซั่นจะเว้าสิเว้ากบไปกบมาโอ้อันนี้จะเป็นสนามกีฬานครสวรรค์ป้าถนนป้าถนนในเมืองนครสวรรค์พี่น้องเอ๋ยเนี่ยป้าโทป้าสะอาดงามตาเส้นแบ่งจราจรชัดเจนนี่พี่น้องเอ๋ยนะราดยางอย่างดีต้อนรับวันตรุษจีนวะเนาะด่านสายมือจะมุ่งหน้าไปพิจิตรพิษณุโลกนั่นเองอ่านี่คือแยกเวียงดอยนะครับพี่น้องครับโอ้ด้านหน้าของบาโบจะมีการก่อสร้างอย่างเนาะเซ็นทรัลนครสวรรค์โอ้อาโธนครสวรรค์ก่อนหน้าเนี่ยบ่เคยมีเซ็นทรัลพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นเพิ่งจะมีการก่อสร้างเซ็นทรัลใหม่ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะว้าวโธ่แต่ว่าเพิ่นก็เปิดให้ใช้แล้วเด้เซ็นทรัลนครสวรรค์จากจุดนี้มุมนี้บาโบจะพาท่านผู้ชมไปข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำที่บาโบเคยไปถ่ายทอดและหลายๆคนเห็นอยู่ในอยู่ในกรุงเทพเนาะพี่น้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวของกรุงเทพที่สำคัญเลยเนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ที่จังหวัดนี้อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อ๋อเซ็นทรัลออกรูปทรงแบบเหมือนหลังคาจีนจังหน่อยพี่น้องเอ้ยนะอืมนี่จะพาท่านผู้ชมไปรับชมสะพานเดชาติวงศ์นะครับพี่น้องครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามุ่งหน้าไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามสิบสองนี่ฮะอยู่ที่ชัยนาทนะฮะแยกมโนรมนั่นเองโว้ นครสวรรค์พี่น้องเอ๋ยนะฮะมีความหมายบ่เนาะคำว่าสวรรค์นะฮะ สวรรค์อาจจะเป็นดินแดนที่สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นครสวรรค์พี่น้องเอ๋ยฟังชื่อก็สวรรค์แล้วเนาะ มีบางท่านอ่าก็เคยบอกบ่าวว่าจุดนี้นะคือแยกแบบว่าอาจจะ เป็นเป็นจุดอินโดจีนว่าซั่นบ่าวก็บ่แน่ใจเนาะอันนี้คือว่ามี เอฟ ซี บอกมา ก็ถือว่าอยากมีความรู้ก็เลยเลยเว้าสู่กันฟังได้เรียนรู้นำนั่นเองพี่น้องเอ๋ย จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยถือได้ว่าบ่าวโบเคยไปก็จะเป็นบึงบรเพชรเนาะพี่น้องเนาะ มาเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นเขาหน่อนะฮะ จุดกำเนิดของแม่น้ำเจ้าพระยาปากน้ำโพ โอ้ อ้าว สะพานพี่น้องเอ๋ยนะเชื่อมต่อกับห้างใหญ่นะฮะ โอ้ นครสวรรค์อุทัยธานีบางปะอินโกรกพระเลี้ยวขวา เออมังกรใหญ่งามหลายงามหลายป้าตัวขวามือบาวโบ โอ้โหมังกรมังกร ตอนนี้บาวโบก็ถือว่าจะไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จากแยกเดชาติวงศ์นะฮะจะไป เอ่อ สะพานพี่น้องเอ๋ยพาพี่น้องไปเบิ่งสะพานแล้วก็พาบาวโบไปเบิ่งสะพานเองอีกอีกหนึ่งความตื่นเต้นนะพี่น้องนี่คือสะพานเดชาติวงศ์เนี่ยเป็นสะพานที่เพิ่นบอกว่า เชื่อมต่อพี่น้องเอ๋ยนะถือว่าเป็นแนวราบเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าอ่าจากถนนพหลโยธินนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองว้าว อ่ามี เอฟ ซี บอกว่านะสะพานนี้เพิ่นก็ถือว่า อ่าจะอยู่ตรงจุดกิโลเมตรที่สามร้อยสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะของถนนหมายเลข ของถนนหมายเลขหนึ่งนั่นเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น อ่าสะพานที่เพิ่นสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าพี่น้องเอ๋ยนะขอโทษขออภัยป๊าด เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยแล้วเพิ่นก็เปิดใช้งานปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเนี่ยฮะซึ่งอ่าชื่อเดิมของสะพานนี้เพิ่นว่าตั้งชื่อจาก จากนามสกุลของพันตรีหม่อมหลวงกรีเดชาติวงศ์เนี่ยเพิ่นเป็นอธิบดีกรมทางหลวงในสมัยนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าบาโบเองก็บ่ฮู้ดอก มี เอฟ ซี เพิ่นบอกบาโบนะบาโบก็จำไว้จะเป็นถูกจะเป็นผิดเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อเนี่ยเพราะว่าจำจาก เอฟ ซี เพิ่นให้ข้อมูลมาแล้วบาโบก็มา มาเล่าสู่ฟังเพราะว่าจำจากมื้อนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสร้างขึ้นปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะพี่น้องนะ โอ้ เนี่ยด้านซ้ายมือจะไปบึงบรเพชรนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าแสงแดดย้อนแสงแดดย้อนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อำเภอชุมแสงชุมแสงบรเพชรบึงบรเพชรอืม ออกจากนครสวรรค์พี่น้องเอ๋ยนะฮะตัวเมืองเลยเนาะพี่น้องข้ามแม่น้ำมากก็ที่ว่าจะเห็นป่าไม้พี่น้องเอ๋ยนะโอ้โหต้นไม้สักนะฮะสองข้างทางนะฮะเสียดายเนาะเป็นยาวไปนะยังพันเกาะตัวกันเป็นอุโมงค์มีต้นผักสะเดาพร้อมเด้ป้าดอกป้าดอกผักสะเดาพี่น้องเอ๋ยนะออนซ่อนดอกผักกระเดาเด้โอ้นี่แหละการเดินทางนะก็ได้เห็นหลายๆอย่างนะฮะเป็นความสุขของเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายทอดออกมาให้ทางผู้ชมได้เบิ่งนำนะฮะบางทางก็จะบอกว่าโอ้ยถ่ายแต่เส้นเก่าเส้นเดิมน่าเบื่อน่าเบื่อว่าซั่นนะพยุหคีรีจากนี้ไปยี่สิบสามกิโลเมตรนะฮะเดินทางต่อไปน้ำบาโบเลยกันแล้วกันอ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนประเทศไทยอ่อนซ่อนเมืองไทยนี่แหละคือไทยแลนด์คือไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยโอ้ป่าไม้ป่าไม้ป่าไม้ประเทศไทยเน้นปลูกป่าไม้นะครับพี่น้องเนาะเป็นธรรมชาตินะฮะระหว่างกลางถนนก็ยังมีเอ้าแนวคิดของคนไทยนี่ถือได้ว่าสุดยอดนะฮะสุดยอดอีหลีเนี่ยฮะออกจากจุดนี้นะจะมีจุดเชื่อมต่อที่ไปทางเลี่ยงเมืองนะพี่น้องครับเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะฮะไปเชื่อมต่อจุดที่จะเลี้ยวไปกำแพงเพชรนะฮะบนถนนหมายเลขหนึ่งแล้วก็ไปทางพิษณุโลกพิจิตรเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปอุตรดิตถ์นะฮะแล้วก็ไปพิษอ่าแล้วไปอ่าเมืองศรีสัชนาลัยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สุโขทัยนั่นเองโอ้ป่าไม้หลายดีเด้ตรงอย่างนี้ท่านผู้ชมครับสำหรับท่านใดที่บ่อยากเข้าเมืองนครสวรรค์น่าจะไปจังหวัดตากนะฮะจะไปพิจิตรนะฮะก็ถือว่าสามารถเลี่ยงเมืองไปได้ทางถนนหมายเลขหนึ่งสองสองเนาะพี่น้องเนาะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขหนึ่งอีกที่ที่จะไปกำแพงเพชรนะครับไปจังหวัดตากไปลำปางไปเชียงใหม่ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะฮะที่ไปพิษณุโลกพิจิตรนะฮะแล้วก็ไปเชื่อมต่ออุตรดิตถ์ได้แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยไปเชียงรายกับไปทางหุ่นใดเด้อพี่น้องเด้อนะฮะข้ามอุตรดิตถ์ไปจังหวัดแพร่ไปจังหวัดน่านก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนครสวรรค์เป็นประตูสู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยจักว่าบ่บอกถึงหรือบอกผิดเนี่ยด้วยความที่ตัวเองไปเห็นนั่นแหละก็เอาเลยเอามาเว้าสู่ฟังมาเล่าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้อมูลกับบ่ได้อ้างอิงตามที่ตัวเองได้ฮู้ได้อีหยังเลยฮู้จากสถานที่ที่ตัวเองไปจริงนั่นเอง บ่โดนบ่ไกลนะฮะบาวโบ้ก็ถือว่าจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามสิบสองพี่น้องนะฮะ ก็ออกมาจากนครสวรรค์ด้วยถนนหมายเลขหนึ่งนะฮะพหลโยธินแล้วไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามสิบสองอยู่ที่แยกมโนรมนะฮะแต่ว่าถนนหมายเลขหมายเลขหนึ่งนี่จะเข้าไปทางชัยนาทเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการบันทึกการเดินทางของตัวเองเด้อของตัวเองเด้อหลังจากที่สองมื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กะพาท่านผู้ชมไปต่างจังหวัดนะฮะหนุ่มลาวไปต่างจังหวัดนะฮะสะดวกสบายพี่น้องเอ๋ยนะคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะย่างไปซื้อข้าวก็บอกเพิ่นว่ามาแต่ลาวนะฮะมาแต่ปากเซมันก็โอ้มันก็เนาะ นะฮะไปอยู่ที่กอข้านะฮะตรงอ่าริมแม่น้ำวังนะฮะมันพักค่ำคืนสองคืนบ่ได้บ่าวโบ้ก็ได้ มันไปคืนเดียวได้สองคืนพุ่นนะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลากลับแล้วนะฮะมื้ออื่นเดี๋ยวจะเข้าไปกรุงเทพเก็บภาพบรรยากาศการเดินทางนะฮะพร้อมด้วยหมู่เพื่อนที่ คิดฮอดคิดถึงกันแล้วก็ ทักทายกันชวนกันไปเฮ็ดคอนเทนต์เนาะทุกท่านเอ๋ย ถนนกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตา นี่คือต่างจังหวัดเมืองไทย ก็ถือได้ว่าถ้าเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ไปก็จะว่าจะย่นเวลาลงมาหลายเติบพี่น้องเอ๋ยนะแต่ว่าถ้า พาใจกลางเมืองมากก็ถือว่าจะ อาล่าซ่าเลทไปจักหน่อยแน่เพราะว่า อ่าเมืองนครสวรรค์ก็มีไฟแดงที่ อ่าชะลอตัวนะฮะช่วงที่จะผ่าน อ่าเมืองใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ข้ามสะพานไปกับผ่านกลับมาก็สิเป็นอ่าเส้นทางที่รถก็ บ่หนาแน่นเท่าอยู่ในเมือง เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนะฮะแต่ว่าหมอกก็หลายหลายจักหมอกจักบุญพี่น้องเอ๋ยนะซอยบาวบ่เบิ่งเด้อนะฮะ เนินมะกอกนะฮะเลี้ยวซ้ายพี่น้องเอ๋ยนะตรงไปอุทัยธานีบางปะอินนะฮะ อ่าพยุหคีรีถนนหมายเลขสามศูนย์ศูนย์แปดเลี้ยวขวานะฮะโอ้ พี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือจุดหรือว่าแยกที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นไปก่อนนะชิดขวาบนถนนหมายเลขหนึ่งพี่น้องเอ๋ยนะตรงไปจะเป็นถนนหมายเลขสามสิบสองนะฮะที่มาจากบางปะอินเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับพี่น้องครับ ถือว่าเชื่อมต่อกันอยู่จุดนี้นะฮะแยกมโนรมนั่นเอง บ่าวโบ้เองก็ถือว่า ได้พาท่านผู้ชมมาฮอดมาถึงจุดที่บ่าวโบ้เกริ่นไปก่อนนะว่าตั้งใจจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งอ่าจุดเนาะพี่น้องเนาะจุดที่เชื่อมต่อถนนหมายเลขหนึ่งครับถนนหมายเลขสามสิบสองนั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะ ไปสิงห์บุรีนะฮะหรือว่ามุ่งหน้าไปทางแยกต่างระดับบางปะอินเนาะพี่น้องกรุงเทพ อ่าจะเข้าไปเนาะพี่น้องเชื่อมต่อกับถนนอ่ากาญจนาเนี่ยฮะ นี่แหละคือการเดินทางบาโบเองก็ถือว่าได้เห็นได้สัมผัสได้พบเพาะเอามาฝากตอนทุกท่านเนี่ยหวังว่าทุกท่านก็สิมักในคลิปวิดีโอของบาโบในการนำเสนอ ท่านใดที่มาและชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำบายดีสวัสดีครับ